จับตากันสำหรับการประชุมอภิปรายในรัฐสภา แต่ครม.ก็ต้องจับตาเหมือนกันนะคะ เขาประชุมกันทุกวันอังคาร เพราะว่ามีเรื่องค้างตั้งแต่ปลายปีที่แล้วยาวมาปีนี้ที่ผู้คนตั้งความหวัง
ครับ
ก็คือเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คุณผู้ชมค่ะจำได้ไหมคะ ปลายเดือนธันวาคมก่อนจะปิดปีใหม่ คณะกรรมการพิจารณาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญออกมาประกาศเลย บอกว่าไปศึกษามาละเคาะให้มีการทำประชามติโดยคำถามแรกของการทำประชามติ รายการของเราขยายไปแล้ว
ครับ
ตั้งคำถามไว้ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่แก้หมวดหนึ่งคือบททั่วไปและหมวดสองที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงว่าเป็นการถามนำหรืออาจจะเป็นการกีดกันหรือไม่
อืม
เพราะว่ามันเป็นการตั้งคำถามประชามติในรอบแรกเท่านั้นนะคะ ก่อนจะปิดปีใหม่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ศุกร์ที่แล้วไหม
ศุกร์ที่แล้วเลยมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
หรือว่าคอนฟอร์เขาออกมาระบุส่งท้ายปีว่าผิดหวังคุณอุรชัย ผิดหวังอยู่ในสี่ประเด็น
ครับ
สี่ประเด็นที่ว่าไล่ทีละเรื่องนะคะ เรื่องแรกภาคประชาชนบอกผิดหวังที่คณะกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามติไม่สามารถออกแบบกระบวนการทำประชามติให้เป็นที่ยอมรับข้อที่สองภาคประชาชนบอกผิดหวังที่การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ
อืม ครับ
เวทีที่เกิดขึ้นเป็นเพียงพิธีกรรม ข้อสามค่ะความเห็นก็คือมีความกังวลใจจากภาคประชาชนว่าการตั้งคำถามประชามติของคณะกรรมการชุดนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งและสุดท้ายภาคประชาชนเขากังวล
ครับ
กังวลว่าการตั้งคำถามที่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนตามใจรัฐบาลอาจทำให้เสียงของประชาชนถูกบิดเบือนไปได้
ข้อสองเนี่ยแรงเลยนะครับเพราะว่าถ้าประชาชนผิดหวังการจัดเวทีรับฟังความเห็นเป็นเพียงพิธีกรรมเนี่ยทางอนุที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นเขามั่นใจมากนะ ว่าเขาสามารถซาวเสียงประชาชนจากทุกภาคส่วนทุกภูมิภาคทุกกลุ่มก้อนได้จริงๆนะครับและการตั้งคำถามที่เงื่อนไขซับซ้อนจากมุมมองของภาคประชาชน อาจทำให้เสียงประชาชนถูกบิดเบือนนะครับหรือแม้แต่การนำไปสู่ความขัดแย้งต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ เราเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าทุกฝ่ายไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งแต่วิธีการที่จะไม่นำไปสู่ความขัดแย้งของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกัน
ค่ะทีนี้พอเขาผิดหวังก็เลยมีข้อเสนอค่ะคุณผู้ชมค่ะมีข้อเสนอออกมาสองข้อเป็นข้อเสนอของกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะคะที่อยากจะแสดงเจตจำนงไปยังคณะรัฐมนตรีที่นำโดยคุณเศรษฐาหนึ่งบอกขอให้ครม.ทบทวนการตั้งคำถามประชามติที่คณะกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามติเสนอให้แล้วก็อยากจะให้คำถามประชามติที่จะมีขึ้นต้องเปิดกว้างชัดเจนต่อการสร้างฉันทามติคือไม่กีดกันของแต่ละฝ่ายและข้อเสนอข้อที่สองคือขอให้ครม.ค่ะรับรองคำถามประชามติที่ประชาชนกว่า สองแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายชื่อนะเขาลงรายชื่อไว้แล้วที่ไอลอและเครือข่ายจัดก่อนหน้านี้แล้วไปยื่นให้อ่ะ
ครับ
คือเครือข่าย ConforAll เขามองว่ารับรองตรงนั้นได้ไหมแล้วเสนอคำถามที่ว่าคู่ไปกับคำถามของคณะกรรมาธิการที่คุณอ้วนภูมิธรรมนั่งเป็นประธานเสนอคู่กันไปเลยได้ไหม
อืม ประกบเลยใช่ไหม
ค่ะประกบกันเลยนี่เป็นสองข้อเสนอจากภาคประชาชนนะคะแต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็มีความเคลื่อนไหวจากสมัชชาคนจนตั้งแต่พฤศจิกายนยาวถึงธันวาคมสมัชชาคนจนเป็นหนึ่งในภาคประชาชนที่เขาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วก็ผลักดันรัฐธรรมนูญคนจน เขาก็ผลักดันข้อเสนอคล้ายๆกันทีนี้วันนี้เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักรัฐธรรมนูญคนจนกันหน่อยนะคะก่อนอื่นไปฟังคำนิยาม
ครับ
อะไรคือรัฐธรรมนูญคนจนมีคำตอบจากสมัชชาคนจนค่ะ
รัฐธรรมนูญคนจนนะคะจนในที่นี้เราพูดถึงความจนอาจจะไม่ใช่แค่เงินทองอย่างเดียวเราพูดถึงความจนที่มันจนสิทธิ์ จนโอกาสจนอำนาจแล้วก็ถูกทำให้จนนะคะจนสิทธิ์พูดถึงคือสิทธิเสรีภาพต่างๆนะคะไม่ว่าจะสิทธิในการมีที่ดินทำกินสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นสิทธิในการศึกษาและสิทธิในมิติอื่นๆนะคะจนโอกาสก็คือเรา พอจนสิทธิ์แล้วเราเข้าไม่ถึงโอกาส คนจนคนต่างจังหวัดประชาชนคนชายขอบเข้าไม่ถึงโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็ เราถูกทำให้จนโดยนโยบายของรัฐเราพบว่านโยบายของรัฐไม่ว่าจะเป็นนโยบายทวงคืนผืนป่านโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะหรือนโยบายต่างๆอย่างที่อีสานก็จะมีกรณีที่พัฒนาเป็นแหล่งปลูกอ้อยและน้ำตาลนโยบายแบบอ้อยและน้ำตาลของรัฐบาลมันกำลังมาลุกลามลุกคุกคามนะคะแล้วก็ทำลายความมั่นคงของประชาชนทำให้เราจึงถูกทำให้จนโดยนโยบายของรัฐอะค่ะ
เราเนี่ยเราจนสิทธิ์ นะครับจนสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์นั้นหมายถึงแล้วถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างกรณีของพี่น้องในสมัชชาคนจนเนี่ย เรื่องที่ดินนะครับในเมื่อเราไม่มีสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยเมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ การจะใช้ที่ดินไปเป็นหลักในการค้ำประกันเพื่อจะกู้ยืมหรือว่าเอามาใช้ในการดำรงชีวิตใช้ในการพัฒนาในระบบการผลิตเนี่ยเราไม่มีสิทธินั้นเราไม่สามารถที่จะเอาไปทำได้การช่วยเหลือจากบริการจากรัฐเนี่ยเราก็เข้าไม่ถึงนะครับแล้วอันที่สองก็คือเรื่องของจนโอกาสเนี่ยก็คือว่า โอกาส โอกาสที่เราจะจะเข้าถึงบริการนะครับหรืออย่างบางพื้นที่นี่เราไม่มีไม่มีบ้านเลขที่เลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเราก็ไม่มีเราก็ไม่มีโอกาสแล้วก็อย่างโอกาสเรื่องของการรักษาพยาบาลโอกาสทางการศึกษาอย่างเงี้ยอันนี้คนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงได้อันที่สามก็คือเรื่องของจนอำนาจ ก็คืออำนาจในการจัดการทรัพยากรที่ที่มันมันอยู่กับเรามันเป็นของเราเองเนี่ยในเมื่อเราไม่มีอำนาจในการจัดการเนี่ยมันถูกอำนาจจากส่วนกลางลงไปจัดการมันเลยทำให้ชีวิตของเราจนอย่างเช่น พี่น้องเขื่อนราศีสไลเนี่ย พี่น้องก็หากินตามแม่น้ำมูลตามบุงตามทางแต่ว่ารัฐ ไปกั้นเขื่อนขึ้นมานะครับก็คือ อำนาจในการจัดการของเขาไม่มีแล้ว
เราเคยได้ยินคำว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
ค่ะ
นะครับของประเทศแต่รัฐธรรมนูญคนจนมีที่มาจากอะไรคุณผู้ชมครับร่างรัฐธรรมนูญคนจนมาจากการเปิดพื้นที่รับฟังข้อเสนอแนะของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายๆด้านจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับสมัชชาคนจนเขาระบุเอกลักษณ์หรือว่าระบุลักษณะทั่วไปของร่างรัฐธรรมนูญคนจน เขาบอกว่าจะต้องแก้ไขได้ทั้งฉบับทุกหมวดทุกมาตราครับต้องแก้ไขได้เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่เคารพความแตกต่างหลากหลายบนพื้นฐานความเท่าเทียมนะครับต้องยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยต่อต้านการรัฐประหารเปลี่ยนอำนาจการจัดการและใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่เคยรวมศูนย์ที่รัฐเนี่ยมาเป็นอำนาจของประชาชน เขาให้ตัดคำว่าทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ
อืม ค่ะ
เพิ่มเติมสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับคนจนอย่างเช่นสิทธิเกษตรกรสิทธิแรงงานสิทธิชุมชนรัฐสวัสดิการ และเขาตัดหลายอย่างครับตัดทิ้งหลายอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเช่นวุฒิสภาอันนี้ในร่างรัฐธรรมนูญคนจนตัดนะครับนโยบายปฏิรูปประเทศและหน้าที่ของรัฐมีบทเฉพาะการสามเรื่องก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์การปฏิรูปที่ดินและสันติภาพชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะสำหรับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่เครือข่ายสมัชชาคนจนเขาลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นนะคะคุณผู้ชมจะมีทั้งหมด เก้า กลุ่มประเด็น เราทำกราฟิกสรุปง่ายๆคุณผู้ชมได้เข้าใจ เก้า กลุ่มประเด็นที่ว่าเกี่ยวเนื่องกับคนจนจนที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างที่เสียงเมื่อสักครู่ปล่อยไป
ครับ
มันหมายถึงการจนสิทธิด้วยในหลายๆเรื่องนะคะคุณผู้ชมลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะว่าจาก เก้า ประเด็นนี้ทำไมจำเป็นต้องแก้ไขทั้งฉบับตามความคิดเห็นของพวกเขาค่ะ
หลังจากที่ได้คุยกับพี่น้องสมัชชาคนจนเราก็ได้จัดเวที ไปทั้งหมดสามสิบสามเวที ในทั้งสี่ภาคทั้งภาคใต้ด้วยทั้งสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ก็ก็ไปนะครับแล้วก็ภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนบนอีสานใต้นะครับก็ก็จัดไปทั้งหมดสามสิบสามเวทีเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราคือเราไปเอา รับ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของของชาวบ้านนะครับแล้วก็ของคนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐรวมถึงคนที่อยู่ในเมืองนะครับว่าอยากจะคือโอเคแหละว่าเรา ก็คือเราอาจจะไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญคนจนเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนออกมาเป็นรายมาตราว่าแต่ละเรื่องมีอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นก็คือว่าคือรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องสมัชชาคนจนหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในเครือข่ายอื่นนะครับเพราะตอนนี้ที่ องค์กรที่มาร่วมด้วยกันเนี่ยก็จะมีหกสิบหกองค์กร
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยรัฐธรรมนูญที่มันเขียนขึ้นมาเนี่ย มันถูกเขียนโดยชนชั้นนำ หรือว่าถูกเขียนโดยนักกฎหมายถูกเขียนโดยนักวิชาการถูกเขียนโดยทหารหรือถูกเขียนโดยเผด็จกลุ่มเผด็จการซึ่งมันไม่ได้รับใช้ประชาชนซึ่งมันทำให้ คนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราคนไม่มีปากมีเสียงเนี่ยมันมันยิ่งทำให้ชีวิตของเรานี่มีความยากลำบากมากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตของเรามีความเป็นอยู่ที่มันเท่าเทียมกับคนอื่นได้ สิ่งที่ เป็นกฎกติการ่วมกันของ คนทุกคนในสังคมแล้วก็เป็นสิ่งที่จะเป็นสูงสุดเป็นตัวที่จะเป็นตัวกำหนด ชีวิต นะครับวิถีชีวิตหรือแนวทางในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันคือรัฐธรรมนูญดังนั้นแล้วเนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญนี่ถ้าจะพูดแบบ เปรียบเทียบแบบนึงก็คือมันก็เป็นตัวที่จะชี้ชะตาชีวิตของของแต่ละคนดังนั้นมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ที่จำเป็นจะต้องมีตัวรัฐธรรมนูญ
จริงๆร่างรัฐธรรมนูญคนจนเนี่ยถูกพูดถึงหลังการรัฐประหารคือมันเริ่มต้นตอนรัฐประหารปี
ครับ
ห้าเจ็ด
อืม
หลังรัฐประหารก็มีความพยายามจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำได้ไหมคะเราก็ได้มารัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
หกสิบ